อ่ะพ่อครัวเข้าครัวแล้วนะ
พ่อครัวเนี่ยคนทำครับผม นัดปงครับ
I love you ก่อน
นัทวุฒิปงกิ้งก่า
ปรุงกี่
ปูลังกานะ
อืม
อันนี้ไม่ต้องดิอันนี้เป็นเนื้อเฉยๆใช่ไหมเราเอานี่ดิ
เออนะกระดูกเด้อ
เอ้ยเนื้อเดี๋ยวผัดเอา
ค่อยแยกแล้ว
อ้าว คือสิ่ง เหนืออื่นใด เราไม่สามารถทำได้ถ้าไม่มี YouTube
เอาดู <laughs> ใส่พริกใส่อะไรไหม
แป๊บนึงผมขอดูนี่ก่อน YouTube ก่อน
โอ้ คอยคือเก็บหัวเขาคอยแทะ
เราจะเอาสูตรของคนนี้ แบบแปลนโฆษณามา ใส่ใจได้แต่มอง มะขามเปียกเรามีอยู่เนาะ
อืม
อันดับแรกนะครับเราจะเช็คว่าตรงกับอันนี้หรือเปล่า ตะไคร้ ข่า ขมิ้น
เป๊ะ
หอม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 แดงหอมแดง โอ้ย
โอ้
มันอยากลงไปปลูก
เอามาเยอะๆ อันนี้เก็บไหมนี่เนื้อนี่
หอมแดง อันนี้เดี๋ยวใส่นิดนึงก็ได้ มะขามเปียก แล้วก็พริกแล้วก็กระเทียม
มาจะรูดให้
เดี๋ยวช่วยกันแกะก่อนนะฮะ
หืมอุ้ย <laughs> คือซูมแต่หอมแดง
หอมแดงส่วนประกอบนะ
<laughs> แต่อามีนมา
พอ รอใหม่ รอลงหม้อเลยนี่
เราลงมาเนาะเตรียมอุปกรณ์กันนะคะเด้อ
หม้อเดือดแล้ว
เดี๋ยวต้องล้างน้ำกันนะ
ใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนปลาหมึกผมด้วยนะฮะ
เดี๋ยวตอนเย็นเราปักหมุดเลยปักหมุดเข้าเครื่องอ่ะ
เนี่ยออเดอร์มาดึมๆๆเลยขอบคุณมากน่ารักมาก น้องช่วยแกะดิ
กระเทียมน้อยด้วยเมื่อไหร่จะได้กินนี่ดีไฟลงด้วยหัวหน้า เออ
ช่มันอยู่ตรงกลางไง หนักสุดก็คือแกะกระเทียมนี่แหละเนี่ยต้องแกะให้มันออกมาเป็นอย่างนี้นะน็อตเนี่ย
อ๋อเอาแบบนั้นเลยบ่
ใช่
เจ้านี่เป็นพ่อครัวเนาะเมียเจ้าคือชี้หักเจ้าตายเลยเนาะ
หาให้ได้ก่อนได้ไหม
พ่อครัว หัวป่า
ใบมะกรูด
นี่เอาถุงใส่
เออเอาออกก็ได้
ต้องใส่ลงเลย
เอาจานมาได้เอาอันนี้ไปล้างด้วยเอาถ้วยก็ได้จานก็ได้
เนี่ย
ถ้วยข้าวนัดนี่
แดงแดง
อู้เขาล้างถ้วยจังได๋คือเฮ็ดทรงมูกแท้
ไว้ใจสกา
ไม่ผ่านเลย
คืออยากกินมากเมนูนี้ เอาล่ะ ตอนนี้หนักสุดต้องช่วยกันแกะหอมครับ ยากสุดคือหอมนี่แหละครับ
11 โมงพะไลเฮามาเฮ็ดกับข้าว ตะหมอก
อืม
ทำงานแทนที่จะแบบอยู่บ้านจะทำกับข้าวเดี๋ยวค่อยออกมา เดี๋ยวว่า ออกไปสวนกระถาเฮาออกไปจังไปพ่อมเฮา
แล้วพ่อจะมากินข้าวด้วยไหม
มาเดี๋ยวเขาแห่รถไถมาค่อยไม่เอาคนออกไปเราค่อยเมื่อย
อืม
<laughs> โอ้ตะหมอกนี่โอ้นินทาตะหมอกก่อนเมื่อยแล้ว ตาค่อยลายแล้วค่อยสูงตะหมอก
โอ้ย
กระเด็น
เอา
ชูดไม่ลง
ไม่ให้เหลือ
โอ้ย
เปียกอันนี้เลยบ่ เอาเหลือแต่เนื้อขาวเลยบ่นะ
ใช่ครับ ไม่งั้นมันบดแซ่บ
แล้วสิเอามาตีแล้วทุบอีกอยู่บ่อันนี้
บดทุบแล้วครับ
ใส่แบบนี้เลยบ่
แม่นแล้วครับ เครื่องมันต้องหนักหนัก
เห็ดบ่ถึงเครื่องกับขาวค่อยส่วนมากค่อยสิบ่ค่อยถึงเครื่องค่อยก็เลยบ่ค่อยอยากเฮ็ดกับข้าว เมื่อเช้าค่อยผัดอันนั้น ผัดฟักทองใส่ไข่ เสร็จเลย
พอยัง
อุ้ยอัดสามมาเลยว่ะ
เทียมอ่ะ
เอามาอีก เอ้าแล้วอันหอมแดงแม่อยู่ไหน
นี่
เดนี่ยังไม่ได้ล้างเลย เอาล้างเอา พอไหมหอมแดงนะ
เอาเดือดเดือด ปึ้ง นี่เสร็จแล้วรอล้างใช่ไหม
กี่นาทีแล้ว5 นาที มาเด้อ โอ้ คือบอกเอาไว้ไปโคราชพุ่นเลยเป็นยังเอามาใหม่
เอ้ยลวก ล้างเลย
พ่ออยู่บ่หอมฮะนะ บ่พอก็เอามาอีกกระเทียมก็ได้ พอไหม
พอแล้ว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 
ใส่เอามาบานกัน
นี่หมดแล้วเหลืออันเดียวสองอัน
กระเทียมหน่อย อ๋อนัตตี้มันเอามาจาก ศรีสะเกษ
แวะมา
ตั้งแต่สุดนู้นน่ะ
อืม
แบ่งประโดดน้ำคนละมาด กระเทียมศรีสะเกษ
ต่อนะครับอันนี้ ไงใส่เข้าไป ใส่เลย
ใส่หมดเลย นี่ลองคอยกระไดการ เอาอะไรบอกมา
เปล่าดูเฉยๆว่าเหลืออะไร เราใส่อันนี้หรือยัง ขมิ้นยังไม่เกะ
ใช่แล้ว ฝานบระวังมีดคมนะ แล้วมันจะออกเหลืองๆบ่
ใช่แล้วครับ
ค่อยก็ไม่เคยกิน
แล้วก็ มะขาม
นี่มะขามเปียกแล้วนี่
ไป
มาเข้ามาใกล้ๆหรอ
เอาเลยแม่เรา
โอ้หอมขมิ้นแท้
ดมเลย
แต่เกิดพุ่งบ่เคยกินได้สิได้กินขมิ้นมานี่ล่ะ
อืม
คนมีแต่เอาใส่อัน ขันน้ำหอมขมิ้นบ้านคอยนะ ของเรา ดีนะได้มะขามใหม่มะขามเก่าทิ้งเลย
ร้อย
ไม่เอามันดำ
ก่อนถ้วยเล็กอ่ะ
ค่ะ เอาไก่ลงเลยนะคะ
เดี๋ยวเพิ่งลงนึง ลองก่อน
ไหนละเครื่องเจ้าน่ะ เอามาเร็ว ใส่ไก่กันเลย
ใส่ไก่แล้วก็ใส่หม้อ
เร็วเดี๋ยวมันสุกไม่ทัน
มา
ใส่ฟองได้ทั้งปลา
เอาเลยได้ยัง
ไปเลยค่อยๆใส่ไป
ได้แล้ว
ครับตอนนี้
เราจะไปพร้อมกันนะต้มไก่ขิง
ไม่ต้องเบิดหรอ
มาแล้ว เดี๋ยวเอาเมนูใหม่ตอนเย็นอีก น้ำน้อยไปหรือเปล่า
น้ำน้อยแพ้ไฟ
เอามะขามเปียกมะกะบี้บ่
ใช่ครับ ที่ผมใส่ไปก้อนหนึ่งมันหายไปไหนแล้ว นี่
ไม่ใช่นนนนนนนอยู่หางอยู่หัวตะไคร้นน โอ้สงสัยคือสิเปรี้ยวหลายเด้อมะขามตัวนี้เปรี้ยวอยู่ได้
เดี๋ยวขอปิดก่อนนะ
กระบี่มะขามนะอันนี้เขาเรียกกระบี่นะนี่ <laughs> ครัวน้อยๆเขาเราขยายของเต็มหมดเลย เดี๋ยวเก็บก่อน
กินเปรี้ยวออกเลย ของเขาทำง่ายจัง
เก็บเลยเด้อ
โอ้ย อ้าวตอนนี้ก็รอสุก แล้วก็ปรุงรส ตืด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 เกลือ ใส่เกลือ
เดี๋ยวจะเอาไปปักไว้อยู่ในสวนอยู่ขาตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ระบบใบมะกรูดนะ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้ก็รอครับ รอมันเดือดครับ ชอบกินต้มเพราะว่ามันอยู่กับ มันกินกับข้าวได้
สมกกระโดงห้ามาอยู่บอก
รอ
ฮะ
รอเปิดทีเดียวใส่จานจบคลิป
สมก เด็กน้อยสองตัวนะเด้
ดูก่อนนะครับ
โอ้โห เอาก๋วยเตี๋ยวไปส่งมันเลยไป
จะได้เรื่องไหมเนี่ย
กระโตมันยังมากินข้าวเฮินมัน แต่อารมณ์ตลก
รสชาติไก่ต้มขมิ้นเป็นแบบนี้บอก
ไม่รู้
สมกเปิดน้ำไว้บอก
เปิด ทำอย่างเดียวเหรอ มีอะไรไหม
มี เสร็จแล้วเอาชามปะ
มา
เป็นที่เรียบร้อยครับไก่ต้มขมิ้น บายนัดฟงกิ้งก่า
เราเอานั่นไหม เอาชามก้นลึกๆนั่นดีกว่า
อันตัวนี้บอก
ใช่ใช่ใช่
จะชอบแบบนั้นบอก
เอาจานที่ถ้วยมามันจะได้ก้นลึกๆน้ำจะได้เยอะ
โอ้
ๆมันจะร้อนอะดิแม่
ฮะ
ผมขอถาดเสิร์ฟกัน ครับ
เสร็จแล้วเตรียมกลัวตะกิน มา ไปเดี๋ยวรับลงไปเลยเนาะ
ไป
มาเดี๋ยวรอรับอยู่ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวแบ่งข้าวให้ทีมงานก่อนนะ
โอ้ขมิ้นเหลืองมาก
อาหารไทยเด้อตะโด่งเด้อ
อันนี้เป็นเมนูอะไรฮะอันนี้
ไก่ต้มขมิ้นเฮ้ยขมิ้นครับ
เฮ้ย
เอาถาดมาอีกอันหนึ่งดิ
ลองนะ
ร้อน
ลงเลย
ไป สมอง
เดี๋ยวไม่กินเหรอ
มันมี ต้มไก่กับ อันนี้นะคะเนื้อทอดกับผัด
เร็ว เดี๋ยวหิวอีก ใจใจกี่โมง
เดี๋ยวอันนั้นเอาให้ตะมอกเด้อให้เขากินตรงเตียง
ตรงไหนเตียงเหรอ
วันนี้เนี่ย
อยู่
อร่อยมากเลย ใส่ผัก
มันเปรี้ยวจริงมะขาม
ก็เขาบอกอยู่ว่ามันเปรี้ยวในเบื้องสีเนี่ยถ้าสีอ่ำๆนะมันจะไม่เปรี้ยวมาก อุ้ยสวยเทนน้องนัด สวยมากเลย ก็สีเอาอย่างที่ตาเขา ตะหมกนี่ใช่ได้นะ ไปกินข้าวกันนะคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ